ชิบหายแล้วปูติน ทหารรัสเซียครับที่ชายแดนยูเครน วางอาวุธยอมเป็นเชลย คือไม่สู้อ่ะพอรู้ว่าตัวเองเหมือนถูกหลอกใช้มาให้รบกับยูเครน สมัยนี้นะครับ มีอินเทอร์เน็ตมีมือถือ พวกรัสเซียนะครับทหารก็คงแบบโอ้โหดูแลกูก็ห่วยให้กูมารบให้กูมาตายอีกไม่เอาวางอาวุธดีกว่า และชาวยูเครเนียนนะครับก็เอานมเอาขนมเอาน้ำนะครับเอา Wi-Fi ครับให้รหัสไปนะครับเอามึงเล่นเลยจะไลฟ์สดถึงที่บ้านถึงพ่อถึงแม่ทำสบายอยู่เหมือนบ้านตัวเองนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า make yourself at home ทำตัวเหมือนบ้านคุณเลยเพียงแค่อย่าสาดกระสุนใส่กันไม่ต้องมารบกันนะครับผู้นำสั่งอะไรโอเคเดินทางมาวางอาวุธแล้วก็มาใช้ชีวิตที่ยูเครนก่อน รอให้สงบ แล้วก็ค่อยกลับไปรัสเซียก็ได้ถ้ายังอยากอยู่รัสเซีย ตอนนี้ปูตินก็คงแบบงงๆครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็โลกมันเปลี่ยนนะครับมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วที่ ผู้คนถูกหลอกง่ายครับถูกล้างสมองง่ายว่าต้องไปรบเพื่อชาติต้องเพื่อชาติ เพื่อผู้นำเชื่อผู้นำไม่มีแล้วครับตอนนี้ผู้คน พอเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้คิดได้เองครับมีสื่อให้เสพ TikTok อ่า Reels Facebook Google search ได้นะครับถ้าใครยังโง่อยู่ก็ปล่อยเขาโง่ดักดานไปถ้าใครเริ่มเปลี่ยนแล้วทำให้ดีขึ้นกับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายเรื่องของการพัฒนาตัวเองหลายเรื่องครับอย่างที่ทหารรัสเซียทำให้ดูว่าวางอาวุธดีกว่าไปเสี่ยงชีวิตเพื่อใครคนหนึ่งเพื่อวลาดิเมียร์ปูตินทำไม พอไปอยู่ชายแดนแล้วปูตินก็ตามมาไม่ได้หรือปูตินจะไปรบคนเดียวก็เชิญครับปูตินไปรบเลยครับรบกับยูเครนเลยหรือใครยังเชื่อปูตินอยู่ก็ไปเสี่ยงชีวิตกับพวกยูเครนเอาเพราะตอนนี้ยูเครนพร้อมแลกด้วยนาโต้ กองกำลังนาโต้ครับเซ็นสัญญากับยูเครนเรียบร้อยก็คือเขาทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันแล้วว่าถ้ายูเครนรบกับรัสเซียแล้วเสียเปรียบเมื่อไหร่เดี๋ยวนาโต้เข้าไปช่วยพวกรัสเซียก็จะตายห่างกันไปอีกเยอะ รัสเซียฉลาดฉลาดนะครับที่มีอินเทอร์เน็ตเล่นนะครับที่เข้าถึงแหล่งความรู้ อย่างที่บอกฮะวางอาวุธ สมัยนี้ไม่มีใครรบกันแล้วครับสมัยนี้ รบกันด้วยความรู้ครับแล้วก็ร่วมมือกันในการสร้าง นวัตกรรมใหม่ๆพวกรัสเซียเก่งๆก็เยอะครับ อย่างในซีรีส์อย่างในหนังแล้วก็ทั่วไปที่มาเที่ยวเมืองไทย ทุกคนมีเงินรัสเซียคนรัสเซียสมัยนี้มีเงินนะดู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 ที่พัทยาสิมีป้ายจีนมีป้ายรัสเซียเงินเขาเรียกเงินรูเบนส์ อ่าเหมือนเงินบาทเราเงินรูเบนส์ก็มากระจายอยู่ในประเทศไทยนะครับเราก็เศรษฐกิจดีไปด้วยได้รับได้รับผลดีไปด้วยเพราะฉะนั้น สงครามไม่ดีครับเพราะฉะนั้น ทหารรัสเซียสุดยอดยกนิ้วให้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตอีกนะครับหรือว่าเห็นประเด็นน่าสนใจจะเอามาเล่าให้ฟังอีกสวัสดีครับ